คุณที่เกิดปีมะแมปีนี้มีดาวหัวก่ายคือเรืองรองครอบคลุมและดาวสวยแก่ก็คือดาวขององค์ไท้สวยเอี้ยประทับอยู่เกิดปีมะแมเนี่ยปะทะชนไหมไม่ปะทะชนนะฮะเพราะถือว่าเป็นปีของไท้สวยของตัวเองประทับอยู่บนศีรษะถือว่าเป็นสิริมงคลที่สุดเลยนะฮะถ้ามีโอกาสสวดบารมี30ทัศและคาถาธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราเองและเทวดาประจำตัวเดินทางทิศใต้ทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้นำโชคที่ดีมาให้และที่สำคัญถ้ามีโอกาสฝากดวงชะตากับองค์ไท้สวยเอี้ยที่วัดจีนทั่วประเทศไทยและไปขอพรจากเจ้าพ่อม้านะครับเพราะมะเมียกับมะแม่นี่ถือเป็นคู่มิตรกันนะครับถ้ามีโอกาสกราบขอพรจากองค์เจ้าพ่อม้าซึ่งเป็นม้าขององค์กวนอูนะครับคือม้าเสกเทาถือว่าเป็นม้าศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำให้ชีวิตในปีนี้รุ่งเรืองราบรื่นรวยและร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะครับ ในปีนี้คุณที่เกิดปีมะแม่กราบขอพรสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระธาตุประจำปีมะแม่ด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
วันศุกร์ คือวันเวลาแห่งความสุข ที่ฉันเฝ้า